ป้ายนี้นะครับเป็นป้ายที่ออกแบบมาโดยผู้ใหญ่สูงสุดของคณะปฏิรูปและของมูลนิธิฮอสีฟ้านะครับไม่ใช่ทำขึ้นเองโดยพละการไม่ใช่ของเบตงทำขึ้นเองนึกอยากจะทำภาพอะไรก็ทำขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับ ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า พวกเรานะครับได้รับ มอบหมายจากท่านผู้ใหญ่นะครับให้ใช้ แผ่นป้ายเดียวกันแบบนี้ทั่วประเทศไทยมาบรรยายมาพูดมาคุยนะครับมาทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบไปในทิศทางเดียวกันนะครับทีนี้ ขออนุญาตเริ่มจาก ภาพแผ่นนี้นะครับเป็นโลโก้ของ คณะปฏิรูปยุทธศาสตร์แห่งราชอาณาจักรไทยสยามภาคประชาชนนะครับตรงนี้จะเป็นโลโก้แบบนี้จะอยู่คู่กับประชาชนของคนไทยทั่วทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับต่อไปเราจะมีศูนย์ของเราอยู่ที่หมู่บ้านนั้นๆนะครับและโลโก้ตรงกลางก็คือเป็นโลโก้มูลนิธิฮอสีฟ้านะครับมูลนิธิฮอสีฟ้าคืออะไรนะครับมูลนิธิฮอสีฟ้าก็คือ เป็น ท่าน พลอากาศ โทไพโรจน์พุกจินดานะครับท่านนี้
ข้างล่างข้างล่าง
นะครับ
ชื่อชื่อข้างล่าง
ใช่ใช่ก็ก็มีอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ และก็รูปถ่ายท่านนี้นะครับก็คืออาจจะมองไม่เห็นแต่ตรงนี้ผมทำมาเพื่อให้ชัดเจนนะครับท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเป็นผู้ที่ขับเครื่องบินพระพระที่นั่งนะครับฮอสีฟ้าให้กับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาเป็นเวลาสิบห้าปีนะครับท่านก็เลยนะครับได้ทำตามปณิธานของท่าน ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเพื่อที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวรากหญ้าชาวฐานรากของเราทั่วประเทศไทยนะครับก็ตั้งมูลนิธิฮอสีฟ้าขึ้นมานะครับคำว่าฮอสีฟ้าก็คือเฮลิคอปเตอร์ลำสีฟ้าที่มีอยู่ลำเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่ท่าน ใช้เป็นเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จไปเสด็จมาทั่วประเทศไทยภาคเหนือภาคอีสานที่ทุรกันดารที่ลำบากขนาดไหนที่คนไทยบางคนยังไปไม่ถึงนะครับผู้ว่าบางคนยังไปไม่ถึงแต่ท่านไปถึงเพราะว่าท่านมีเฮลิคอปเตอร์ฮอสีฟ้าไปไม่ว่าทุรกันดารจะเสี่ยงอันตรายจะเป็น ที่ของผู้ก่อการร้ายท่านก็ยังไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับก็เลยตั้งมูลนิธิฮอสีฟ้าขึ้นมาเพื่อที่จะให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงให้พวกเราเข้าถึงนะครับ ให้เราเป็นหนึ่งใน มูลนิธิหอสีฟ้าเนื่องจากเราเป็นประชาชนเหมือนกันเราเป็นคนไทยที่มีหมายเลขสิบสามหลักเหมือนกันนะครับ ท่านอยากให้พวกเราได้รับการช่วยเหลือให้สิทธิเท่าเทียมกันนะครับเหมือนที่ท่านทั้งหลายได้พูดมาแล้วให้สิทธิเท่าเทียมกันมีสิทธิอะไรบ้างที่เราจะได้รับนะครับเดี๋ยวผมก็จะพูดในลำดับต่อไปนะครับ นี่คือท่าน จะทำตาม ปณิธานของท่านในหลวงเพราะว่าท่านอยู่กับท่านในหลวงรเก้ามาสิบห้าปีท่านได้รับการไว้วางใจได้รับการ ให้ เป็นที่ปรึกษาเป็นที่ที่จะ ดำเนิน การต่อในโครงการ สี่พัน กว่าโครงการของของในหลวงรเก้านะครับท่านก็ได้รับมอบหมายก็มันจะมีหลายมูลนิธินะครับนอกจากมูลนิธิหอสีฟ้าแล้วก็ยังจะมีมูลนิธิไทยพัฒนาเห็นไหมมูลนิธิรักราชอะไรต่างๆที่เป็นมูลนิธิอยู่ในโครงการพระราชดำริทั้งหลายก็คือเป็นโครงการของพ่อหลวงรเก้าที่ตั้งไว้ หนึ่งพัน หกร้อย กว่าโครงการนะครับและมูลนิธิหอสีฟ้าก็ได้จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่สิบเก้านะครับกุมภาพันธ์หกสิบสามนะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับ ก็คือเป็นเอกสารหลักฐานนะครับที่ได้รับการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นเราก็จะได้อุ่นใจจะได้สบายใจนะครับว่าเออทุกคนที่มาฟังมาพูดเนี่ยมาจากไหนนะครับที่มาของเรื่องอะไรครับตรงนี้เราได้รับการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านถ่ายรูปถ่ายเอกสารและก็เอาไปปริ้นออกมาเหมือนที่ผมทำนี้แหละครับตรงนี้ทั้งหมดผมก็ทำเองนะครับเพื่อ เราปริ้นออกมา ทุกอย่างเขาจะส่งลงมาในห้องในกลุ่มในโทรศัพท์ทุกคนมีเรียบร้อยแล้วนะครับและวันนี้ผมก็ได้ถ่ายเอกสารเบื้องต้นของนโยบายสิบเก้าข้อให้ทุกคนได้ถือไว้แล้วเดี๋ยวจะดูไปตามที่ผมพูดนะครับเป็นข้อๆนี่คือภาพที่ท่านได้ทำภารกิจนะครับสมัยท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะไปกับฮอสีฟ้าลำนี้นะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ แต่ส่วนมากท่านบินอยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานทางโน้นภาคใต้ท่าน ไม่ค่อยได้มานะครับฮอสีฟ้านานๆมาครั้ง นี่ครับเป็น ช่วงเวลาที่ท่านได้เปิดตัวนะครับได้ จดทะเบียนนะอย่างเป็นทางการมีมีภาพให้พวกเราดูทั้งหมดนะครับและ ภาพนี้ก็คือเป็นภาพที่ มูลที่หอสีฟ้าได้ช่วยเหลือผู้พิการนะครับผู้พิการผู้ด้อยโอกาสเด็กนักเรียนนักศึกษาและก็ผู้สูงอายุต่างๆเราก็จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยานะครับโดยมูลนิธิหอสีฟ้าตรงนี้ทุกท่านจะได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยนะครับต่อไปนะครับเราก็จะได้มีโลโก้อย่างนี้นะครับประจำตัวเราจะมีบัตรมี มีบัตรแฝงนะครับ หลังจากที่เราได้รับการ บรรจุเรียบร้อยนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายก็จะมีหนังสือบรรจุทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้รับการมอบหมายที่ได้รับการแต่งตั้งไว้แล้วนะครับ ที่เป็นผู้อำนวยการ ตำบลหมู่บ้าน หรือว่าเป็นผู้อำนวยการจังหวัดนะครับ ก็จะได้ตามนั้นนะครับ ก็ขอให้พวกเรามีภาพได้มาประชุมอย่างนี้ครับ มาประชุมมารวมกลุ่มกันมาช่วยเหลือที่จะบอกต่อพี่น้องคนไทยที่ยังด้อยโอกาสยังไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับ เราบอกต่อๆเหมือนผมกำลังบอกทุกท่านอย่างเงี้ยนี่คือหน้าที่ของท่านหน้าที่ที่ทุกคนได้รับมอบหมายให้ทำแค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องไปทำขุดดินไม่ต้องเหนื่อย และเราก็จะมีศูนย์ในบ้านเรา ต่อไปทุกหลังคาเรือนที่ชุมชนของเรานะครับ ตามตามนี้นะครับ วัตถุประสงค์ เอาผมพูดเลยนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือของคณะปฏิรูปนะครับ เพื่อเทิดทูนนะครับ องค์พระมหากษัตริย์ข้อหนึ่งเลยนะก็คือเรามาในเทิดทูนนะครับ เทิดทูนนะครับพระมหากษัตริย์ทุกคนทุกพระองค์เลยนะครับ ทุก พระองค์ที่เป็นพระมหากษัตริย์นะครับ พระบรมวงศ์ทุกพระองค์ทุกท่านเราต้องเทิดทูนเนื่องจากเราอ่ะเกิดมาเป็นคนไทยเราก็ต้องเทิดทูนอยู่แล้วนะครับ โดยทั้งตั้งแต่เราไม่มีโครงการนี้เราก็เทิดทูนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สองก็คือปกป้องนะครับ ปกป้อง สถาบันสามหลักสามสามสถาบันหลักก็คือปกป้องชาติศาสนานะครับ อ่าแล้วก็พระมหากษัตริย์ ผมเขียน คร่าวๆแล้วก็สาม สามนี่คือ ต้องส่งเสริมสนับสนุนนะครับปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่พ่อหลวงรเก้าตั้งไว้นี่คือสามสามเรื่องนี้คือวัตถุประสงค์นะครับ ส่งเสริมนะครับ ส่งเสริม หลักปัจฉิมาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเอา ง่ายๆพอเพียง ให้ให้เข้าใจง่ายๆแค่นี้ นี่คือวัตถุประสงค์หลักแล้วนะครับ ได้ครับทุกท่านแล้วนะครับเนาะก็ ลองลองดูนะครับมันมีสิบเก้าข้อหนึ่งถึงสิบเก้า ข้อนี้ก็คือเป็นผลประโยชน์ของพวกเราทั้งนั้นเลยเป็นผลประโยชน์ของทุกท่านเลยที่เป็นคนไทยที่มี ไอ ดี สิบสามหลักทุกท่านเลยไม่ใช่ว่าเป็นของผมไม่ใช่ว่าเป็นของผู้ว่าเป็นของรัฐมนตรีเป็นของคนไทยทั่วประเทศไทยนโยบายสิบเก้าข้อที่อยู่ในมือนะครับ
ไปแล้วท่านอยู่นี่ท่านอยู่นี่สวย
อ่า ดูนะครับ ข้อหนึ่งก็คือเป็น เรื่องทำมาหากินเรื่องปากเรื่องท้องของพี่น้องประชาชนก็คือเป็นที่ ท่านสุธรรมได้พูดไปแล้วเรื่องที่ดินนะครับเรื่องที่ดินตรงนี้เป็นนโยบายหลักเลยนะครับที่ของคณะปฏิรูปจะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับให้มีที่ดินทำมาหากินเห็นไหมครับได้มีอาชีพได้มีเงินทองต่อไปเราจะไม่จนอีกแล้วเนื่องจากเรามีที่ดินเป็นของตัวเองนะถ้าเกิดเราไม่มีที่ดินทำกินเราก็ต้องไปรับจ้างต้องไปทำนู่นทำนี่ก็ไม่รวยสักทีนะครับเนื่องจากท่านเห็นความสำคัญนะครับซึ่งพ่อหลวงเราเนี่ยทรงตรัสไว้แล้วว่าต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ทุกคนได้รับการช่วยเหลือเยียวยาให้เท่าเทียมกันอย่าให้มีความเหลื่อมล้ำทางสังคม นะครับทุกวันนี้มันมีความเหลื่อมล้ำทางสังคมสูงพวกเราไม่สามารถเข้าถึง เราก็จะเป็นผู้ด้อยโอกาสตลอดชีวิต เพราะนั้นทางคณะปฏิรูปและมูลนิธิฮอสีฟ้านะครับได้มาช่วยเหลือพวกเราแล้วให้พวกเราทำความเข้าใจและให้ทุกท่าน พยายามทำความเข้าใจสิบเก้าข้อนี้ให้เป็นหลักนะครับเพราะเป็นผลประโยชน์ของตัวเองนะครับเดี๋ยวผมจะขอลงรายละเอียดสักนิดนึงสักสองสามข้อหลังจากนั้นก็ให้ทุกท่านไปทำความเข้าใจและก็ไปอ่านเอาเองนะครับ ว่า ของเราอ่ะมันจะเกี่ยวข้องกับข้อไหนบ้างนะครับ ก็ข้อหนึ่งก็เหมือนที่ผมผมผมได้ให้ทุกท่านอ่านนะครับ ข้อหนึ่งก็เรื่องที่ดินนะครับเรื่องที่ดินอ่าง่ายๆที่ดิน ที่ดินนี้ครับมันสำคัญอย่างไรนะครับนี้ผมก็ขออนุญาตรายละเอียดนะครับ ถ้าเราดูเฉยๆว่าอ๋อเรื่องที่ดินทำกินเรื่องรักษาเรื่องการรักษาพยาบาลดูผ่านผ่านไปมันจะไม่ไม่ไม่เห็นความสำคัญนะครับมันจะไม่มีความหมายเลยเหมือนกับเราดูดูดู YouTube ดูดูไลน์ดูแล้วก็เขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าเราดูแล้วเราไม่ไม่ไม่ทำความเข้าใจไม่ทำความละเอียดอ่อนเราก็จะผ่านไปผ่านไปผ่านไปเราไม่รู้ความหมายไม่ลึกซึ้งไม่ซึ้ง ว่าเออเป็นประโยชน์ของพวกเรานะครับ เรื่องที่ดินนะครับที่ดินที่ผมได้รับ นโยบายจากผู้ใหญ่มานะครับเอาที่ดินมาจากไหนใช่ไหมครับที่ดินจะมาเป็นยังไงมาให้ยังไงนะผมขออนุญาตเรื่องที่ดินก่อน ก็เรื่องที่ดินเนี่ยนะครับที่ดินที่จะมาให้พวกเราทุกท่านทุกคนที่อยู่ในมือเนี่ยเขาแจ้งไว้ว่าให้คนละห้าไร่หรือครอบครัวละยี่สิบห้าไร่ใช่ไหมครับก็ อ่า พวกเรามีห้าคนก็คือยี่สิบห้าไร่ใช่ไหมครับถ้าคนเดียวก็คือห้าไร่ เนี่ยดูดูในนั้นนะครับดูตามไปด้วย ก็คือที่ดินที่เป็นของคนไทยทั่วประเทศไทยที่ดิน ในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ นั่นแหละ เป็นของคนไทยทุกคนเพียงแต่ที่ผ่านมาเราไม่ได้ถูกจัดให้เป็นของคนไทยแต่จัดให้เป็นของกองทัพบกจัดให้เป็นของอ่าราชพัสดุนะครับจัดให้เป็นของรถไฟจัดให้เป็นของนู่นของนี่ของนั่นหมด แต่ คนเหล่านั้นหรือว่าโครงการเหล่านั้นเขาไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมครับมีที่ดินเยอะแยะแต่ให้ประชาชนใช้อยู่แค่ห้าไร่สิบไร่แต่ไอ้ที่เยอะๆกันไว้หมด ใช่ไหมครับก็ไม่สามารถที่จะไปทำความเจริญให้ประเทศไทยได้ เขาก็ต้องหาผู้ก่อตั้งผู้ที่จะเริ่มดำเนินการนะครับก็คือคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่นายกไม่ใช่ ผู้นำของประเทศ
จับนิ่งๆ
ต้องเอาคนไทยทั้งประเทศ
จับนิ่งๆเมื่อยเมื่อย
นะครับคนไทยทั้งประเทศก็มีสิทธิเสรีภาพของประชาชนคนไทยอยู่แล้วนะครับซึ่งมีบัตรประชาชนอยู่แล้วใช่ไหมครับถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วแล้วทีนี้เขาให้คนไทยด้วยกันนะมันจะผิดตรงไหนนะครับมันเป็นของคนไทยโดย สิ้นเชิงโดยถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ จึงเกิด นะครับโครงการนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้เห็นนะครับก็คือ ทุกคนได้รับ คนละห้าไร่ห้าไร่นี้นะครับ ทางคณะปฏิรูปเขามีโครงการที่จะตั้งราคาให้ ไร่ละนะครับ สิบล้านบาท นะครับที่ดินที่เราจะได้รับมอบหมายที่ทางคณะปฏิรูปปฏิรูปเสร็จแล้วจะมอบหมายให้หลังหกเดือนหลังจากปฏิรูปเสร็จหกเดือนทุกคนจะได้ คนละห้าไร่ถ้าห้าคนก็คือยี่สิบห้าไร่นะครับทีนี้ เราจะตั้งทั่วประเทศไทยมาตรฐานเดียวกันไม่มีคำว่าเหลื่อมล้ำทางสังคมไม่มีว่าเบตงถูกเบตงแพงหรือว่ากรุงเทพแพงนะครับ ให้อยู่ที่ไร่ละสิบล้านทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของประเทศไทยนะครับมุมไหนของประเทศไทยราคาเดียวกันหมดสิบไร่ก็คือยุคเปลี่ยนแปลงที่จะสวยงามที่เห็นใครก็เป็นพี่น้องกันหมดกับพวกเราเนี่ยเป็นพี่น้องกันหมดทั้งที่ไม่รู้จักกันเลยวันนี้ผมมาให้ความรู้ให้ทุกคนเออได้ภูมิใจว่าคนไทยมีสิทธิ์ที่จะต้องเป็นเจ้าของที่ดินนะครับมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของทองคำมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของน้ำมันในประเทศไทยข้อที่สองเรื่องที่ ทรัพยากรนะครับส่งเสริมพลังงานเห็นไหมข้อที่สองดูยังครับข้อที่สอง เรื่องทรัพ
ใช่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 
เรื่องเรื่องทรัพยากรเรื่องส่งเสริม
ได้ได้
พลังงานต่างๆที่ในประเทศไทยทีนี้คนไทยคนทั่วๆไปจะไม่รู้ว่าเอออะไรว่าพลังงานใช่ไหมครับ อะไรบ้างทรัพยากรทรัพยากรคืออะไรบางคนไม่รู้นะครับ ก็ผมอยากจะให้ชัดเจนว่า ทรัพยากรก็คือทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดไม่ว่าอะไรนะครับไม่ว่าอะไรจะเป็นต้นไม้ดินน้ำลมไฟจะเป็นอากาศก็คือเป็นของคนไทยเป็นทรัพยากร และในทรัพยากรในประเทศไทยก็จะมีทองคำมีน้ำมันอ่ามีกุ้งหอยปูปลามีอ่าวไทยเห็นไหมครับอ่ามันเริ่มเยอะ เพราะฉะนั้นทรัพยากรตรงนี้นะครับข้อที่สองเนี่ยต้องเป็นของคนไทยเท่านั้น ไม่ได้ให้เป็นของคนอื่นไม่ให้เป็นของต่างชาติไม่ได้ให้คนอื่นมาครอบครองมันต้องให้พวกเราเนี่ยครอบครองให้นักเรียน เรียนฟรีนะครับและมีเงินให้ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นห้าพันเห็นไหมครับเขาจะเอาเงินมาจากไหนก็คือเอามาจากทรัพยากรของเรา ง่ายๆทรัพยากรนี้เราเอาทองคำมาแปรรูปเราได้เท่าไหร่นะครับเอาน้ำมันขึ้นมาแปรรูปเราได้เท่าไหร่เอาป่าไม้มาแปรรูปเราได้เท่าไหร่อาหารทะเลกุ้งหอยปูปลาที่ส่งออกไปอยู่ทุกวันเนี่ยเราได้เท่าไหร่กุ้งตัวมังกรตัวละพันเราได้เท่าไหร่เราเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ให้พวกเราทุกคนช่วยผลักดันให้มันเกิดโครงการนี้ขึ้นมันก็เกิดแล้วไม่ต้องไปคอยใครสักคนหนึ่งในประเทศไทยใช่ไหมเพราะว่าเราเป็นเจ้าของอ่ะเราเป็นเจ้าของให้ให้พวกเรารู้ว่าเรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของใช่ไหมครับและมันเป็นไปได้ล้านเปอร์เซ็นต์ที่ผมพูดนี้ขอให้คนไทยรู้แต่ที่ผ่านมาคนไทยไม่รู้เพราะว่าถูกปิดบังไม่มีใครบอกนะครับเขาก็จะไม่บอกเขาจะปิดบังเขาทำแต่อีกแบบนึงอีกรูปแบบนึงประชุมอีกรูปรูปแบบนึงนะครับโอเคนะครับทีนี้ เอาง่ายๆข้อสามก็คือเรียนฟรีใช่ไหมครับ เรียนฟรี จนว่าจบป ตรีปโทปเอก เห็นไหมครับเรียนฟรี แล้วทุกวันนี้เราให้ลูกเรียนคนหนึ่งสองสามคนครอบครัวละสี่คนเห็นไหมครับ แล้วใช้งบประมาณเท่าไหร่ และทางโครงการของเรา ผู้ใจบุญมามอบให้เราคนละสองหมื่นห้าให้หนึ่งหมื่นห้า ลูกเราสามคนอ่ะสมมติว่าสามคนอ่ะสี่คน สี่คนก็คือ หกหมื่น ไม่ใช่ คนละหมื่นห้านี่เป็นศูนย์ของคนทั้งเบตง ไม่ใช่เป็นของเถ้าแก่นะ ศูนย์นี้จะเป็นเป็นของเบตงเบตงมีขิงข่าตะไคร้ก็มาที่ศูนย์นี้นะครับไม่ต้องไปตลาดนั้นแล้วมาที่ศูนย์นี้ศูนย์นี้รับทั้งหมด packing เสร็จส่งเครื่องบินไปพรุ่งนี้ถึงประเทศจีนอ่าแล้วคิดดูคนทั่วโลกกินของคนไทยคนไทยเอาไก่มาหนึ่งตัวเอาเป็ดมาหนึ่งตัวเอาวัวเอาแพะเอาทั้งหมดมารวมกันที่ศูนย์นี้ศูนย์นี้ก็จะแยกส่งไปอ่าแยกเป็นเนื้อแยกเป็นทุเรียนแยกเป็นผลไม้แยกเป็นอะไรก็จะไปสู่ทั่วโลกไปได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเรามาสงสัยแล้วมันไปได้ยังไงนี่คือความคิดของเราเองแต่ เขาได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับต่างประเทศ สองร้อย ประเทศเรียบร้อยแล้ว เอาทีนี้ผู้สูงอายุบ้านเรามีกี่คน สมมติว่าสองคนเนาะ ก็
สามหมื่น
สามหมื่นเห็นเห็นเลยเห็นเห็นเลย ไม่ต้องซื้อหวยถูกแน่นอน ใช่ไหม
บอกผู้สูงอายุสามหมื่น
ใช่ไม่ใช่
สองคนน่ะ
ใช่แล้วแล้วไปบวกอีกหกหมื่น ของเด็กหกหมื่นของคนแก่สองหมื่นสามหมื่นเป็นเก้าหมื่นแล้ว
เป็นเก้าหมื่น
เกือบแสนแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเผื่อไปขายไก่อีกไปขายไก่พรุ่งนี้ได้มาอีกหมื่นได้แสนหนึ่งพอดี
ขอบขอบคุณมากครับ
แล้วดีใจไม่ดีใจเอาดีใจตบมือหน่อยตบมือหน่อย ใช่ไหมใช่ไหม
ใครใครมีอะไรถามไหม
นี่ครับ ผมอยากให้ทุกคน ได้หูตาสว่างนะครับให้ให้รู้แจ้งเลยแล้วเราเราไปรวมตัวกันเนี่ยเราไปแบบนี้ไปไปไปหลายๆคนแต่เราพากันไปทำความดีนะครับเนี่ยต่อไปผมก็ เนี่ยวันนี้ผมดีใจมากนะครับท่านปานงคือท่านเป็นผู้นำที่ผมรักเคารพนับถือศรัทธามาตลอดนะครับแล้วก็ทุกๆคนทั้งเบตงก็จะรู้จักป้านงป้านงก็เป็นคนของสังคมอยู่ในสังคมทุกคนรู้เนี่ยผมเห็นท่านมาวันนี้ผมดีใจนะครับท่านก็ไลน์ไปบอกผมแล้วว่าวันนี้ ที่จะมาร่วมกิจกรรมกับน้องด้วยนะผมขนลุกเลยนะครับผมขนลุกจริงๆเนื่องจากที่เขาจะเป็นกระบอกเสียงที่ดีที่สุดในอำเภอเบตงเพื่อจะไปบอกต่ออีก นะครับบอกต่อในทางที่ดีจิตอาสาใจอาสาท่านอาสามากับผมมาตั้งแต่ท่านเป็นหนุ่มเป็นสาวตอนนี้ท่านก็จะลงทะเบียนผู้สูงอายุแล้ว ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ท่านยังจิตอาสาเหมือนกับมาแพรจิตอาสาเหมือนกันไปชนไปทั่วไปใครใครให้ไปไหนก็ไปธกสส่งไปก็ไปทางพัฒนาชุมชนก็ไปไปหมด แต่ยังไม่เจอ อะไรที่มันใหม่ๆแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ผมไปมาแปดปีเก้าปีนะครับหรือทั้งหมดรวมๆแล้วแปดสิบปีของประเทศไทยก็จะเป็นระบบเดิมๆอยู่ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะนั้นทุกคนที่มาวันนี้เป็นผู้โชคดีสุดๆแล้วนะครับที่พวกเราจะมาช่วยกันขับเคลื่อน ช่วยกันผลักดันให้มันเกิดโครงการนี้ทั้งหมดในนโยบายสิบเก้าข้อแค่นั้นเอง ไม่ได้ยากอะไรเลยใช่ไหมครับ เมื่อก่อนนี้ผมไปชวนป้านง ทำธุรกิจเครือข่ายป้านงต้องเสียเงินสองสามหมื่นป้านงยังทำ แต่วันนี้ผมอยากจะมาคืนทุนอยากมาคืนกำไรให้ทั้งหมดทุกคนแล้วให้มารับตรงนี้นะครับดีไม่ดี
ดี
อ่าตบมืออีกครั้งหนึ่ง นะครับ มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นไปได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
เป็นเกียรติต่างๆนะครับก็